Quest tier 3นำพัสดุ กลับ ไปลุย หรือของ นกระวัง ยิงไม่โดนเลย
ไม่ตายยากตายเย็น
ใกล้ๆดิ ยิงใกล้ๆไม่โดน ไป ใส่กระลูกกระสุนแล้วเนาะโอเค ห้องน้ำหรือก่อน ตายไหม อ้าวตายอ๋อเหลืออีกตัวหนึ่ง โอเค อีกตัวหนึ่งตายแล้ว มีของมีขยะ ขึ้นข้างบน ไม่ตาย โอเคเรียบร้อยตาย ไม่มีอะไร ลงตรงกระจก ตูม ตายไหมตาย โอเคหรือห้องครัวก่อน
อ้าว กระเป๋าอยู่ข้างบน
ของครัวอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวกูนำไปก่อน
หรือ
ไปทางขวา
หรือว่า มันต้องปีนขึ้นไปอีกที
ต้องวนหรือเปล่าเธอเผื่อจะเจอ เอายัง นี่แน่ยิงหัวเลย อ่ะไม่ตายเว้ยเฮ้ย โอเคเรียบร้อย ห้องนี้ไม่มี ลง อุ้ย ระวังข้างหลัง โอเค ตาย เอาไว้เอาล็อกพิกไปอีก2 อัน หันหลังมา อันนี้ล็อก ของ เนี่ยกระเป๋ากูอยู่นี่ กั้นได้ไหมกั้นไม่ได้ติด กูได้กระเป๋าแล้วนะ เดี๋ยวรื้อกล่องนี้ก่อน โอเคกระเป๋ารื้อละ กล่องรื้อละ โต๊ะสนุก รื้อของก่อน ห้องซัพพลาย โอเคเรียบร้อย ออก ตั้งพิกัดต่อไป นู่น300 กว่าเมตร เควสเจ3ค้นหาพัสดุ ได้ไหมได้เนาะ เข้ามาในห้อง หล่นมาเชีย แตกหนึ่ง
ตีนะ
อยู่ไหนวะ น่าอยู่ข้างนอก น่าอยู่หลังประตูเนี่ยแหละ
แงะเซฟอยู่ เสียงเหมือน ผีกรี๊ดด้วย
ไม่ใช่ ตายแล้ว อยู่ข้างนอกตีกำแพงอยู่
ผมไม่เนี่ยเดี๋ยวไม่มีอะไรตีไอ้แกะไอ้นี่ไม่เอาเว้ย
ไปออกมา
พอแล้วแม่งแกะไม่ออก
กูอยู่ข้างบน
มึงรื้อแล้วเหรอข้างล่าง
อย่าง วิ่งมาข้างบนเฉยๆ โอ้โหฮึบ มี3ตัว ตายหมด โอเคเหลือหมดละห้องแรก ห้องที่2ล็อก ห้องที่3ระวัง ยิงไม่โดน
กูถึงไม่อยากไอ้นี่ แม่งป่วยชิบหาย
ระวัง โอเคเรียบร้อย ห้องน้ำ เรียบร้อย โอเคออกไปข้างนอก
ย้ายเอาหนังสือไปก่อน
เอามาโยนมา โอเค ไป อันนี้ห้องที่4ล็อก ต้องเข้าด้านข้าง อันนี้พื้นแปลกๆ อุ้ยเสียง จากไหนจากบอย ไม่มีอะไรละข้างบ้าน
อันนั้นระเบิดป่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่รู้ เดี๋ยวลองยิงดู ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ป่ะ อันนี้เสร็จแล้ว เราก็มาทางนี้ต่อ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้รถ ต้องเข้าด้านข้าง ไม่มีอะไรเนาะ
อืม
ไอ้บ้านหลังนี้เรารื้อยังไม่ได้รื้อนี่ หลังข้างหน้า
เนี่ยมันนับเป็นไอ้นี่ไหมเนี่ย
นับตรงนั้นนับ
อ่าโอเคยังอยู่
อันนี้ล็อก บ้านหลังนี้เรายังไม่ได้รื้อเหรอ แล้วเข้าทางไหนเนี่ย สงสัยต้องเข้าทางโน้น
ของกูเนี่ย
ตายไหม กระเป๋าก็อยู่ข้างหน้า
อืมกระเป๋ากูเหมือนกัน
ใบเดียวกัน โอเค ได้เรียบร้อย ไม่ตาย อ๋อ นึกว่ามี หมดละ หมาบอย ข้างนอก
ได้ยินเสียงข้างนอกก็เลยไม่ได้ดูหมา
ข้างนอกตายแล้วมั้ง เมื่อกี้หมาวิ่งไปจากซอก ข้างๆ ไปเข้าไป
มีทีวีด้วย น่าจะเยอะ
เดี๋ยวเปล่า ถ้าเดี๋ยวก็ถอยมา กูจะได้บล็อกกัน เยอะไหม
เยอะอยู่ห้าตัว
กันไม่ได้ ยิงหัวแตกหมด ป่ะ อันนี้ห้องน้ำ หมดยัง ยังไม่หมดมั้ง รื้อของก่อน
ของสภาอยู่นี่
อือฮึ เอาค้อนทุบ เอาขวานทุบก่อน สองกล่องรื้อแล้ว รถรื้อแล้ว
หมดแล้ว
โอเครื้อหมดละ ป่ะกลับบ้าน246 เมตร